การแสดงชุดต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของชั้นอนุบาล1/1ค่ะ ในบทเพลงสาวเลยยังรอเป็นการฝึกซ้อมของคุณครูกนกวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุณฤทัย หนูชื่อเด็กหญิงปุณฤทัยยาใบศักดิ์ วันนี้หนูจะมาแสดงรีวิวประกอบเพลง สาวเลยยังรอ ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ Good evening to all. My name is Gita. You know 111. He enjoy our number. Thank you.
เวทีสะเทือนเลยค่ะ เขย่าเข้าลูกเขย่าเข้าเร็วลมจะพัดแล้วเร็ว
ลมพัดตึง
เออเอาเออเอาเออเออเอาเอา
ตึง ตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ย
ผู้ปกครองท่านใดยังไม่มีลูกโป่งและของขวัญให้น้องๆนะคะ
ว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน
ข้างๆยังมีนะคะ
ยกมือขึ้นบายบายก่อนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภวังลมพัดตองใบตองบ้านนองไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนคืนหลังดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าคลั่ง
ช้าๆจะไม่ทันนะคะ
หนาวกายและน้องพ่อปะทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำไฟทางเมืองเลยหนาวก็เฉยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่มขอได้นอนแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางน้อยน้อยน้ำตาย้อยพัดแห้งน้
บางก็ดึงถุงมือแล้วนะคะ ซ้อมมานานซ้อมมานานดึงถุงมือแล้วค่ะ
ว ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมืองเลย
นักเรียนที่แสดงนะคะชั้นป .1 ป .2 นะคะนักเรียนรอด้านหลังเวทีเลยค่ะ
ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตึงตึง
เร็วเร็วจะจบแล้วลูกเร็วเขย่าเข้า
ตึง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 
เดี๋ยวไม่ได้ลูกโป่งนะใครยังไม่ได้เต้นน่ะ โอ้โหจบไปแล้วนะคะบางคนก็เต้นบางคนก็ไม่เต้นแต่หนูจะเอาลูกโป่งลูกไปเอาลูกโป่งเลย รับลูกรับเลย เต้นหรือไม่เต้นเรารับไว้ก่อนลูก จะได้เหมือนคนอื่นเขาลูกเอ้ย ไปรับก่อนลูกเต้นไม่เต้นก็รับไปก่อน เอารับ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 โอ้โหนี่พวงมาลัยมาด้วยเอาคล้องก้มหัวลูกก้มหัว มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่มาเอาอีกมาเอาอีกมาเอาอีก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ใครยังไม่ได้ลูกใครยังไม่ได้ลูกขา ลูกขาใครยังไม่ได้คะโอ้ใครยังไม่ได้เอายกไว้ยกไว้ โอ้ใครยังไม่ได้ลูกใครยังไม่ได้ โอ้คนสวยโอ้โหนี่เล่นไฟน่าดูเลยผิวใสเลยนี่ น่าเอ็นดู บ้านอยู่ไหน
ขออนุ